สวัสดีจ้า MaeGai มาแจ้งข่าวอีกแล้วเนาะค่ะ พยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้ากรมอุตุนิยมวิทยาชี้ไทยตอนบนอุณหภูมิจะสูงขึ้น 2-4 องศานะคะ รายงานสภาพอากาศอีก 7 วันข้างหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยาระบุพยากรณ์อากาศระหว่างวันที่ 14 กุมภาถึง 20 กุมภา 64 นะคะ คาดว่าในช่วงวันที่ 14 ถึง 17 กุมภา 64 บริเวณความกดอากาศสูงที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้มีกำลังอ่อนลง ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิสูงขึ้น 2-4 องศาเซลเซียส กับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาในบางพื้นที่นะคะ แต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้ามาปกคลุม ภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นนะคะ ในส่วนช่วงวันที่ 18 ถึง 20 กุมภาพันธ์ 64 บริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางระลอกใหม่จากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศหนาวเย็น โดยอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส สำหรับ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือยังพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ทำให้ภาคใต้มีฝนตกตลอดช่วง ข้อควรระวังนะคะในช่วงวันที่ 14 ถึง 16 กุมภาพันธ์ 64 ขอให้ประชาชน บริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้ด้วยนะคะ กรมอุตุนิยมวิทยายังให้รายละเอียดพยากรณ์อากาศถึงข้อควรระวังระหว่างวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 64 ถึง 20 กุมภาพันธ์ 64 นะคะ เรามาฟังกันนะคะว่าพี่น้องภาคเหนือ ในช่วงวันที่ 14 ถึง 17 กุมภาพันธ์ 64 อากาศจะเย็นนะคะกับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาในบริเวณพื้นที่ อุณหภูมิจะสูงขึ้น 2-4 องศาเซลเซียสนะคะ โดยในช่วงระหว่างวันที่ 16 ถึง 17 กุมภาพันธ์ 64 มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึง 30 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 16 ถึง 22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31 ถึง 36 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 5-15 องศาเซลเซียสนะคะ ส่วนในช่วงวันที่ 18 ถึง 20 กุมภาพันธ์ 64 อากาศเย็น ถึงหนาว อุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 14 ถึง 21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30-35 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 4 ถึง 13 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ส่วนพี่น้องภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ในช่วงวันที่ 14 ถึง 17 กุมภาพันธ์ 64 อากาศเย็น กับมีหมอกในตอนเช้า และมีหมอกหนาในบางพื้นที่ อุณหภูมิ จะสูงขึ้น 2-4 องศาเซลเซียส โดยในช่วงวันที่ 16 ถึง 17 กุมภาพันธ์ 64 นะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึง 30 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 16 ถึง 22 องศาเซลเซียสนะคะ อุณหภูมิสูงสุดที่ 30 ถึง 35 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 8 ถึง 15 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ในส่วนช่วงวันที่ 18 ถึง 20 กุมภาพันธ์ 64 อากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 14 ถึง 21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 28 ถึง 34 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 7 ถึง 14 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ส่วนพี่น้องภาคกลางในช่วงวันที่ 14 ถึง 17 กุมภาพันธ์ 64 นะคะ อากาศเย็น กับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาในบางพื้นที่ อุณหภูมิจะสูงขึ้น 2-4 องศาเซลเซียส ในช่วงวันที่ 16-17 กุมภาพันธ์ 64 มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10-30 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 21-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-35 องศาเซลเซียสนะคะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในช่วงวันที่ 18-20 กุมภาพันธ์ 64 อากาศเย็น อุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 19-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ต่อไปพี่น้องภาคตะวันออกนะคะ ในช่วงวันที่ 14 ถึง 17 กุมภาพันธ์ 64 อากาศเย็น กับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น 2-4 องศาเซลเซียส ในช่วงวันที่ 16 ถึง 17 กุมภาพันธ์ 64 มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20-40 ของพื้นที่ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 19-24 องศาเซลเซียสนะคะ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-35 องศาเซลเซียส ส่วนในช่วงวันที่ 18 ถึง 20 กุมภาพันธ์ 64 อากาศเย็นในตอนเช้า ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรนะคะ ส่วนพี่น้องภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ตลอดช่วงนะคะ